สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ คุณอยู่กับผม NAS ADISORN และวันนี้เราอยู่กันใน Game Genshin Impact ในที่สุดเราก็จะได้มาสุ่มกาชากันสักที โดยวันนี้กาชาที่เราจะมาสุ่มกันก็คือ บัญชาแห่งห้วงสมุทร พี่ Neuvillette ยังไงล่ะ หลังจาก ที่รอคอยตู้มาอย่างนานแสนนาน ผมบอกก่อนว่าครั้งก่อนตัวที่เขามาแรกๆผมหลุด rate แล้วก็ตั้งใจรออย่างใจจดใจจ่อแล้วก็มีอีกตู้หนึ่งใบไม้ร่วงตามสายลม Kazuha เป็นตัวละครที่ top tier มากแต่ผมก็ไม่มี และผมก็หาโอกาสเปิดอยู่ แต่พอผมจะเปิดมันก็มากับ DPS น้ำสุดโหด วันนี้เราเตรียม roll มาทั้งสิ้น 97 roll ที่เรายังไม่ได้สุ่มนะครับ แล้วเรามาดูประวัติกันก่อนว่าเรา กดไป กี่ roll แล้ว อ้าว ทำไมมันดูประวัติไม่ได้ ผมจำได้ว่าผมน่าจะกดไปประมาณ 40-50 ประมาณนี้ เอาล่ะถ้าไม่ให้พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาก่อนที่จะไปรับชมคลิปการสุ่มกาชาที่ไม่รู้จะเกลือหรือว่าไม่เกลือ อย่าลืมกด Like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเลย 10 roll แรกผมจำไม่ได้นะว่าสุ่มไปประมาณกี่ roll แล้วแต่น่าจะอยู่ประมาณ 40-50 ประมาณนี้ ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะถ้าไม่หลุด rate เนี่ยผมจะ ไปต่ออีกตู้หนึ่งนะครับ เปิดด้วยเราก็ได้หยานเฟยมาตัวแรกเลยมาดูประวัติก่อนสิว่ามาหรือยัง โอ้นี่ไงประวัติมาแล้ว5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 65 65 66เมื่อกี้76แล้วไม่มาใช่ไหมขอกดทีละหนึ่งแล้วกันเผื่อถ้าไม่หลุด rate ผมจะได้ไปอีกตู้หนึ่ง อ่ะ77ถ้านับไม่ผิดมันต้องเป็น77สิมันควรจะออกได้แล้ว78 79 80เอ้ย ทำไมมันยังไม่ออกวะ81มาแล้วมาแล้วมาแล้วหลุดเลนหรือเปล่า เปี้ยง เปี้ยง เปี้ยง
I am the chief,
เตเดเดเด Neuvillette ไม่หลุด
but you may simply address me by using my surname.
rate สวยงามมาก ในฐานะที่เราได้โต้ Neuvillette ไม่หลุด rate แล้วเราอีก82 roll เรามาลุ้น Kazuha กัน ว่าจะหลุด rate หรือไม่แต่ขอภาวนาให้ไม่หลุด rate 10 roll เลขไปเลย ยังไม่มา10โลแรก โอ้ได้นายน้อยตู้นี้มันมีนายน้อยเหรอ ตันหมดแล้วด้วยโอ้อ๋อมีนายน้อยคิดว่าไม่มี ไปต่อไปต่อ20โลต่อไป ตู้สีดาวใน3ตัวนี้ผม6ดาวหมดแล้วเลย ไม่มีตัวละครไหนที่ดาวจะเพิ่มเลย30โล มีออกก่อนบ้างไหม โลที่40ก็ยังม่วงเหมือนเดิม โลที่40ต่อไปโลที่50มันจะไม่เคยออกก่อนให้เลยใช่ไหมเนี่ย ลึกได้แต่อย่าหลุดนะ ต่อไป60ยังไม่ออก ต่อไปโลที่70อุ้ยอุ้ยอุ้ยออกแล้วออกแล้วถือว่าออกไวว่ะขออย่าหลุดเลนนะ มาแล้วมาแล้ว ตัวอะไรเอ่ย โอ้โห โอ้โห Kazuha ถือดาบใหญ่แดงเปล็ดเลย โอ้ อะไรวะเนี่ย เลย10โลไปต่อ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย โอ้ไม่มาด้วย ร้านค้าร้านค้าเกลือร้านค้าเกลือ ขึ้นเดือนใหม่เราต้องเลข ขึ้นเดือนใหม่เราต้องเลขแล้วก็เราต้องเลขเกลือมาก่อน เหลืออีก19โล มีอะไรทำให้เป็น20โลบ้างมาสุ่มตู้ธรรมดาก่อน5รอบ โอ้ อุ้ยกดผิด ตู้ธรรมดาก็ไม่ได้อะไรดีเลย ไป ตู้ Kazuha ต่อ อ๋อ แล้วมันก็ไม่ออกเหมือนเดิมด้วย แล้วเราก็เลขไง แล้วเราก็จะครบ10โลพอดี แล้ว10โลสุดท้ายนี้มาดูกันว่าจะออกไหม หมดความหวังนั่งน้ำตาลินเฮ้ย มาแต่ไหนวะเนี่ย มาดูผลประกอบการจากการสุ่มไป รวมๆแล้วน่าจะเป็น100กว่าโลนะ ผลประกอบการ ดีลุกปลด C1 ไม่ต้องการเลย แล้วก็ ตัวละครใหม่ของเรานั้นก็คือ ปี Neuvillette ยังไงล่ะ ตัวละครสุ่มไป2ตู้ได้อย่างเสียอย่างเขาเรียกว่าคุ้มไหมเนี่ย แล้วก็สีดาวเราตันมาแล้วเราได้สีดาวหลงมา1ตัว ผลประกอบการวันนี้ถือว่าเป็นที่ ไม่น่าพอใจเลย ใจจริงก็อยากได้ทั้ง2ตัวนะ แต่ว่า แบบนั้นแหละหลุดเลทแล้วฉันจะหาเพชรจากไหนแล้วเนี่ย เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนที่รอตู้มาแล้วก็สุ่มไม่เกลือเหมือนผมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกัน